อรุณสวัสดิ์ค่ะเพื่อ
สวัสดีครับ
นๆเดี๋ยววันนี้เราเที่ยวกันต่อ
ได้เลยนะครับผมหลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับผมเราเสร็จสิ้นการทัวร์ทั่วเมืองทตโทริกันแล้ววันนี้นะครับเราย้ายเมืองมาอยู่กันที่เมืองชิมาเนะครับเดี๋ยวให้พี่อุ้มพาผมเที่ยวต่อ
อืม ใช่ และ ใช่แล้ววันนี้นะคะที่แรกที่เราจะเที่ยวกันในชิมาเนะเนี่ยก็คืออาดาจิ Museum of Art ไปเดี๋ยวไปกด
อืม
จี พี เอส กัน
ได้ครับผมพี่อุ้มครับ
มาถึงแล้วอาดาจิ Museum นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองยาซึงิ
ครับ
ซึ่งเวลาที่คนที่เขามาเที่ยวที่จังหวัดชิมาเนะเนี่ยนะ ตรงนี้เป็นจุดแหล่งท่องเที่ยวหลักเลยที่ควรจะมากัน อุ้มเคยมาที่นี่แล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อสองปีที่แล้วรู้สึกว่าชอบมากๆ ก็เลยพอมีโอกาสได้มาที่เมืองเนี้ย
ครับ
ก็เลยอยากจะพารอแล้วก็พาเพื่อนๆมาดูอีกครั้งหนึ่งไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลย
ครับ ได้ครับ
ไป มาถึงตรงนี้นะคะ ไม่แนะนำไม่ได้เลยคนนี้
ครับ
คนนี้ก็คือผู้ก่อตั้ง
อืม อ๋อ
สวนแล้วก็ผู้ออกแบบสวนแห่งนี้นี่เอง คุณอาดาชิเซนโกะ
ครับ
ทีนี้รู้จักผู้ก่อตั้งเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปดูสวนของเขาได้แล้ว
อืม ไปกันเลยครับ
โอเค
อากาศดีมาก
อ่ามาถึงตรงจุด้แรกเลยนะคะ
โอ
ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่า
ครับ
The Dry Landscape Garden
ครับ
จะเป็นสวนกว้างๆเนี่ยโอ้ว่าญี่ปุ่นเขาทำดีนะ คือเขาจะมีเก้าอี้ให้แล้วก็เนี่ยมองเห็นแบบโอ้โห
ใช่
เหมือนจะ
อืม
วิวเห็นได้ชัดหมดเลย เราก็สามารถที่จะนั่งแล้วก็มองซึมซับบรรยากาศต่างๆ ค่อยๆเก็บรายละเอียดต่างๆไปได้
ครับ
เนี่ยสังเกตไหมคนญี่ปุ่นมาเขาก็จะนั่งแล้วก็ค่อยๆมอง ค่อยๆดูไปเรื่อยๆอ่ะ
ได้
ลองนั่งดู
งั้นเดี๋ยวขอใช้เวลาตรงนี้หน่อยนะครับอยากดู
เอาเลย
เพื่อนครับ ผมจะบอกว่าอ่าอย่างตัวที่ผมนั่งดูตอนนี้นะครับ คือความรู้สึกแรกที่เห็นเนี่ยอย่างแรกเลยคือรู้สึกว่าหนึ่งเลยนะ คือสวยครับ สวยมากแล้วก็สัมผัสได้ถึงความเป็นธรรมชาติ เหมือนการจัดวางอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็น dynamic ที่ผสมผสานกันอย่างสวยงามมากๆนะครับ ตรงนี้การจัดวางจะเหมือนเดิมนะ แต่ว่ามันจะเปลี่ยนไปตาม ฤดูกาลด้วย สวยมากๆครับ อยากให้มาดูด้วยตาตัวเอง ถือว่าสวยมากจริงพี่อุ้ม
และตอนนี้พี่ว่าเรา
ฮะ
รีบไปอีกอันหนึ่งดีกว่าก่อนที่
เออไปดีกว่า ใช่ <laughs> เพราะเดี๋ยวจะเยอะ
อาจจะตามมา
ใช่ไปไปกันก่อน แต่สวยจริงๆ
เดินมาถึงมุมนี้นะคะเพื่อนๆอุ้มไม่อยากให้เพื่อนๆเดินผ่านไปเลยเพราะว่าตรงเนี้ยสวยมากจริงๆ
ครับ อืม สวยสวยสวย
ให้ดูนี่ Spring Summer Autumn Winter
สวิง มาก อืม
เป็นภาพเดียวกันแต่คนละอารมณ์
ครับ
สวยทั้งสี่ฤดูเลยเห็นไหมแล้วเดี๋ยวพอมามองภาพจริงปุ๊บ
ใช่ครับ
เหมือนเป๊ะ
ตอนนี้นะครับผมเราถ้าเกิดเราไล่มาตามฤดูเนี่ยที่เรามาตอนนี้คือเราอยู่ประมาณกำลังจะเป็น summer
อืม คาบคาบเกี่ยวใช่
summer จะเข้า autumn ครับอยู่ช่วงที่คาบเกี่ยวกัน
ใช่แล้ว
ใช่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูของจริงกันดีกว่าว่าจะสวยเหมือนในภาพหรือเปล่า
โอ้ เป๊ะมาก
สวยจริงๆ เพื่อนๆครับ คือมันเหมือนกับกรอบรูปครับเหมือนที่เขาบอกเลย นะฮะเหมือนแบบมันไม่น่าเชื่อว่าการจัดวางของเขาเนี่ยมันจะทำให้ความรู้สึกคือเหมือนมองรูปวาดอยู่เลยแต่คือมันคือของจริงนะครับแล้วก็ตอนนี้สังเกตดูว่า อยู่ในคาบเกี่ยวระหว่างสปริงกับ autumn นะจะเห็นว่าตัวใบไม้บางส่วนเนี่ยจะเริ่มใกล้เปลี่ยนสีเป็นสีแดงแล้ว นะครับสวยมากครับเดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะ เพื่อนๆครับจุดนี้นะครับเป็นน้ำตกคิคาคุนะครับที่สวยงามมากๆแต่ว่าผมเนี่ยคือเดินมาเนี่ยไม่ได้เห็นเองนะว่าต้องถ่ายตรงนี้แต่มีจุดบอกเอาไว้แทบทุกที่เลยนะสำหรับที่สวนที่นี่นะครับนี่วงกลมไว้เลยว่าเฮ้ยอันนี้คือไฮไลท์ที่เราต้องต้องควรจะถ่ายหรือว่าควรต้องดูเป็นพิเศษ
เริ่มเป็นแล้วเริ่มเป็นแล้ว
อ่า
เดี๋ยวมีสวยกว่านี้เรื่อยๆเรื่อยๆป่ะเดี๋ยวพาไปดู
มีสวยกว่านี้เหรอ ไปกันเลย
โอ้
โอ้ย
ยตรงสวนพรการ์เด้นเนี่ยนะคะอุ้มรู้สึกว่าวันนี้อุ้มโชคดีมากๆเพราะว่าตอนเนี้ยตอนที่อุ้มมาเนี่ย
ครับ
กำลังจะเปลี่ยนฤดูจากฤดูร้อนเป็นเข้าจะสู่ฤดูแบบออทัมแล้ว
อืม ใช่ครับผม
อากาศดีวันนี้ฟ้าใสเปิดเห็นไหมหูแดดดีมาก
อืม ใช่ฟ้าเปิดมาก
ง่ายๆเลยเพื่อนๆการดูสวนนี้
สวยงาม
เล็ง อ่านี่เราลองมาดูนะเราขยับออกมาให้อยู่จนจุดกึ่งกลางของสวนมองเห็นชัดๆกดแชะ
อ๋อ ครับ ครับ อ๋อ
สวยมากอ่ะเพื่อนๆดู
สวยงามมาก เอาเพื่อนดูให้เพื่อนดู
ร้อนลบ โอ้อันนี้เป็นมุมที่มาคราวที่แล้วจำได้ว่ายืนดูนานมาก
ครับ
ส่วนนี้นะคะมีชื่อว่า The White Gravel and Pine Garden คือดูแล้วก็รู้สึกว่า ต้นไม้ที่เคยดูหินพุ่มไม้รวมไปถึงแม้กระทั่งภูเขาตรงนู้นที่อุ้มเคยเห็นเนี่ย
อืม ครับ อืม
แบบเหมือนเขาคือเด็กน้อยที่ไม่โตขึ้นเลยอ่ะ
คือ <laughs> นี่คือสิ่งที่ผมอะสงสัยตั้งแต่เข้ามาเลยพี่อุ้มเพราะว่าผมเห็นในรูปใช่ไหมครับมันคือรูปที่ถ่ายเอาไว้แบบค่อนข้างนานแล้วนะครับ
อืม
แต่ว่าพอมาเห็นที่ปัจจุบันเนี่ยคนที่เขาดูแลหรือว่าที่เขาตกแต่งเนี่ยเขาต้องมีความละเอียดอ่อนมากนะครับเพราะว่า
มากๆ
คือนึกดูนะคุณผู้ชมต้นไม้มันใหญ่อะมันกว้างมากแล้ว เขาตัดยังไงให้มันเป็นเหมือนในรูปเหมือนเดิมอะ
ดูนะ
อ่ะ
พวกหินอะไรเงี้ยอุ้มพอเข้าใจได้
อืม ใช่แต่อาหินยังพอเข้าใจถูกต้อง
ต้นไม้ตรงพุ่มตรงนี้โอเคอ่ะอาจจะวัดเอาไว้แล้วแต่งประมาณนี้แต่
อืม อืมอืม อย่างนั้นอะเออ
นู่นอ่ะ ภูเขาอ่ะ
เออ
ภูเขาลูกนู้นอ่ะในภาพอ่ะตรงภูเขาตรงนั้นมันมีแหว่งเป็นต้นไม้ขึ้นหลอมแหลมยังไง
อ่าอ่า
ตอนเนี้ยก็ไม่มีก็เหมือนเดิมอ่ะมันไม่มีอะไรย้อยเข้าลงมาเลยอ่ะทำยังไงอ่ะ
เหมือน เหมือนเดิมเลย
ที่นี่นะคะไม่ได้มีแค่สวนสวยอย่างเดียวแต่ด้านบนเนี่ยยังมีเป็นที่เก็บรูปภาพของศิลปินดังๆอีกด้วย
อ๋อครับ
เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันชั้นสอง
ได้ครับ เรียกได้ว่าสวยงามมากนะครับ สุดๆเลยเพื่อนๆครับผมจะบอกว่าคืออย่างในนี้นะครับ
อืม
เขาจะให้นักท่องเที่ยวนี่คือสามารถเดินชมได้ถ้าเป็นพิพิธภัณฑ์อื่นทั่วไปเนี่ยคือปล่อยให้กระจาย
อืม
แต่ว่าที่นี่คือเซตเป็นรูทเลยว่าต้องเดินมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เพื่อจะให้มันได้ครบทุกที่ครับ
มันเป็นเรื่องราวเรื่องราว
ดีดีใช่ดีมากจะได้บอกไม่หลงด้วย
อืม ห้องนี้จะเป็นห้องจัดแสดงของศิลปินที่ชื่อว่าโยโกยาม่าไคกัง
อ๋อ
อันนี้คือของเขาทั้งหมดเลย
อ๋อ
เขาเป็นศิลปินที่ทำภาพวาดเกี่ยวกับพวกแบบ painting paint สีที่แบบ เป็นรูปภาพของญี่ปุ่นทั้งนั้นเลย
ครับพี่อุ้ม
เนี่ยแต่ละภาพสวยๆทั้งนั้น
สวยสวยสวยครับ
เดินจนครบทั้งหมดนะคะ
ครับ
ก็จะออกมาวนทางออกทางเดิมเลยและนี่ก็คืออาดาจิ
ครับพี่อุ้ม
Museum of Art เป็นไงชอบไหม
สวยมากคือค่อยๆไล่ความแบบความสวยแบบขึ้นมาเรื่อยๆนะตั้งแต่สวนแรก
อืม
สวนที่สองแล้วก็ยิ่งสวนสุดท้ายเนี่ยคือเป็นไฮไลท์เลย
อืม อืม อืม
สวยมากครับผมเยี่ยมมาก
แต่ว่าก่อนกลับออกไปนะ เขาบอกว่าตรงนี้มันจะมีกิมมิคให้เล่นอย่างหนึ่ง
อ่า อืมยังไงอ่ะ
ถ้าเกิดว่า นี่นี่มาดูตรงนี้ นี่มาดูใกล้ๆตรงนี้นะ มันจะเป็น curve เป็นรูปหัวใจตรงนี้
อืม ครับ
อ่ะแล้วถ้าเกิดว่ามาปุ๊บ
อืม
เราก็นั่งเลย
ครับ
แล้วก็ ถ่ายรูปเหมือนเอามือกอดหัวใจไว้ ถ้าเกิดว่าเราเอามือกอดหัวใจได้ พอดีเป๊ะเนี่ย แสดงว่าเราจะสมหวังในความรัก
เออพี่อุ้มครับผมว่าเดี๋ยวเพื่อนๆทางบ้านอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเพราะว่าพี่อุ้มแขนสั้นฟุตเดียวไงเดี๋ยวผมทำให้ดูดีกว่าอ่ะพี่อุ้มบอกก่อนอยากให้เพื่อนๆเห็นชัดๆอ่ามาแขนสั้นนะเนาะมา
อ่ะทำไมอ่ะ แขนสั้นตรงไหนวะ
แขนยาวมาปั๊บดูของผมนะครับเรานั่งปั๊บแล้วกอดหัวใจนะแล้วเรายื่นมือออกไปปั๊บ วันนี้เป็นอย่างนี้ นี่นะครับ เห็นชัดเจนไหมครับผม อ่าเป็นไงล่ะแขนยาวไงแขนไม่สั้นไง
โดไม่เห็นดีเลย
ความรักชัดเจนอันนั้นไม่ชัดเจนนะสั้นๆ
พี่ไม่ชอบ โหสวยสวยทุกมุมแต่ตอนนี้อุ้มต้องขอโทษเพื่อนๆจริงๆนะคะเวลาเราหมดลงแล
ครับ เอ้ อ
ว
เวลาของรายการวันนี้หมดลงนะครับแต่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวในเมืองชิเมเนะเนี่ยยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราไปเที่ยวกันต่อครับ
ติดตามพวกเราได้นะคะทางช่อง ทู โฟร์ ยู วันเสาร์สี่โมงเย็น
ครับผมหรือว่าใครนะครับอยากติดตามชมย้อนหลังสามารถคลิกเข้าไปได้ครับผมที่ YouTube Channel นะครับผมชื่อว่า Japan X ที วี Official นะครับ
ที วี
และอย่าลืมกด Subscribe ให้กับพวกเรากันด้วย
ได้เลยค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากเข้ามา say hello ทักทายพูดคุยกับพวกเรานะคะเข้าไปที่แฟนเพจของ Majide Japan ได้เลยหรืออยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสถานที่สวยๆหรือว่าที่พักโรงแรมร้านอาหารต่างๆนะคะเข้าไปที่เว็บไซต์ของ
ครับ
Japan Holiday เขาได้เลย
อืม ได้เลยครับผมนะครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาเที่ยวชิมาเนะใหม่สัปดาห์หน้านะสัปดาห์นี้พวกอุ้มสองคนลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ครับ ครับสวัสดีครับ เจอกันนะครับ
เจอกันเจอกัน ที่นี่นะคะมีชื่อเต็มว่ามัตสึเอะโวโกพาร์คเป็นทั้งสวนนกแล้วก็สวนดอกไม้
โอ้โห
ปอยเจอเผ่าพันธุ์เพื่อน
โอ้ย
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองมัตสึเอะ
โอ้ย
เดี๋ยวดูนะ
เฮ้ย โอ้ย
เออ
โอ้ มาดี
マジでジャパン。